สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OH! POR Channel กันอีกแล้วนะครับเพื่อนๆ โอ้ยตอนนี้เหงาหงอยเศร้าสร้อยมากๆนะจ๊ะ หลังจากที่น้องลิซ่านั้นหายเข้าไปในมิติของเกาะสมุยนะจ๊ะ ก็เราไม่เห็นความเคลื่อนไหวของน้องลิซ่าอีกเลยนะจ๊ะ ซุ่มทำงานต่อไปนะสำหรับน้องลิซ่า แต่ในส่วนตัวของแอดนั้น ก็จะไม่ปล่อยให้เพื่อนๆเหงานะจ๊ะ เพราะวันนี้รวบรวมข่าวที่เกี่ยวกับน้องลิซ่าของเรานั้นมาฝากกันแล้วเป็นที่เรียบร้อยว่าแต่จะมีอะไรที่แบบว่าว้าวซ่ากันบ้างนั้น เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะจ๊ะ เริ่มจากข่าวแรกนั้นกระเป๋าหลุยส์วิตตองที่เพื่อนๆได้เห็นที่สนามบินไปก่อนหน้านี้นะจ๊ะ ตอนนี้บนโลกนี้ไม่มีอีกต่อไปแล้วจ้ะ เพราะว่ามันโซเอาไปเป็นที่เรียบร้อย ราคานี่ซื้อบิ๊กไบได้นะจ๊ะ แต่ก็ขายหมดแบบเหมือนแบบราคา สี่สิบ บาทหรอ คือแอดไปส่องมานะจ๊ะใน store เนี่ย สี่แสนนะจ๊ะพระเจ้า ขายง่ายเหมือนขายขนมนะจ๊ะ ขายไวเหมือนโกรธใครมานั่นเองจ้า แต่พลังของน้องลิซ่านั้นก็อย่าลืมว่าน้องลิซ่าเป็นหนึ่งใน Avengers ของโลกใบนี้ มีพลังในการแบบหยิบจับอะไรก็ขายหมดไปซะทุกอย่างนะจ๊ะ ทั้งๆที่ยังไม่ได้มีตำแหน่ง Global Brand Ambassador เพราะฉะนั้นเนี่ย อย่างที่แอดเอาคลิปมาให้ดูนะ Impact ของน้องลิซ่าในคลิปก่อนหน้านี้ก็ต้องบอกว่าหลุยส์วิตตองต้องมองน้องลิซ่าอย่างไวเลยนะจ๊ะ ไม่นั้นเนี่ยจะเสีย Global Brand Ambassador คนนี้ไปหรือเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวแบรนด์อื่นมาจีบนะจ๊ะ ไม่รู้นะ เออ รีบคว้าเอาไว้ก่อน ไม่เสียหายนั่นเองนะจ๊ะ แต่ว่าจริงๆเราอาจจะแบบเตรียมตัวขึ้นตำแหน่งเป็น แอล วี เอ็ม เอช Global Brand Ambassador ก็ได้ใครจะไปรู้อะเนาะ อ่ะ ส่วนอันต่อมานะจ๊ะ ก็ไหนๆก็พูดถึงสนามบินกันแล้ว ขอมาพูดถึงโมเมนต์ที่แฟนจีนคนนึงเนี่ย เขาแบบ อื้อหือบรรยายได้แบบเวอร์วังอลังการมากจนแอดเนี่ยรู้สึกว่าโหขนาดนั้นเลยเหรอจ๊ะ เรามาดูกันดีกว่าว่ามันอลังการขนาดไหน โดยแฟนจีนคนนี้นะครับ เขาก็เป็นคนที่มารอที่สนามบินทั่วๆไปที่เราเห็นกันทุกครั้งนะจ๊ะ แล้วเขาก็เขียนบรรยายถึงโมเมนต์ที่แบบประทับใจเกี่ยวกับน้องลิซ่าว่า มือของฉันสัมผัสมือของลิซ่าเล็กน้อย และของขวัญก็ถูกส่งไปแม้แต่ลิซ่าเนี่ยก็ยิ้มเมื่อเธอเห็นของขวัญของฉัน เธอมองมาที่ฉันตลอดเวลาที่ฉันได้ให้ของขวัญกับเธอ แม้ว่าจะไม่มีรูปถ่าย แต่มันก็ไม่สำคัญเลยอารมณ์ประมาณว่าแบบว่าโอเคน้องลิซ่ามองหน้าฉันฉันก็ดีใจแล้วอะไรเงี้ยแต่ประโยคสุดท้ายเนี่ยเพื่อนๆฟังดีๆนะเขาบอกว่าแอดไม่รู้อ่านผิดอ่านถูกแต่ว่าภาษาอังกฤษเนี่ยเขียนว่า I'm gonna be Lisa's dog for the rest of my life ซึ่งแปลเป็นไทยว่า ฉันจะเป็นสุนัขของลิซ่าไปตลอดชีวิตพระเจ้าเอาจริงเหรอจ๊ะพระเจ้าคือแบบน้องลิซ่าของเราสร้างความประทับใจและ impact ขนาดไหนถึงคนแฟนคลับเนี่ยถึงออกมาเขียนถวายชีวิตกันขนาดนี้นะจ๊ะเป็นสุนัขไปเลยพระเจ้า อันนี้แอดไม่ได้พูดเองนะเพื่อนๆนี่ใช้คำว่าสุนัขแล้วนะจ๊ะคือแบบตกใจหนึ่งกรบนะเออเอาเป็นว่าเพื่อนๆคิดเห็นยังไงก็สามารถมาหวีดกันตรงใต้คลิปนี้กันได้นะเพื่อนๆนะแต่พวกเราก็ไม่ไม่ต่างกันจ้าตอนนี้ <laughs> อ่ะส่วนอีกคลิปหนึ่งนะครับก็เป็นคลิปวิดีโอที่ประทับใจมากๆจากประเทศอินโดนีเซียนะจ๊ะแล้วก็เป็นโปรเจกต์วันเกิดของน้องลิซ่าที่มีก่อนประเทศไทยแบบชัดเจนไปแล้วหนึ่งกลุ่มเพราะว่าตอนนี้ในประเทศไทยก็มีการแบบซุ่มซ้อมอยู่แหละแต่ยังไม่มีผลงานออกมาเป็นชิ้นเป็นอันให้เราได้เห็นกัน อาจจะมาเซอร์ไพรส์ในวันเกิดเลยก็ได้เนาะเขาอีกไม่กี่วันแล้วเพื่อนๆแต่ตอนนี้ที่ประเทศอินโดนีเซียจะมีองค์มี ad มีโอโด คือมาก่อนใครมาก่อนการแล้วหนึ่งกลุ่มจ้า ซึ่งตรงนี้ก็เป็น Blink อินโดนีเซียนะครับ จัดปาร์ตี้ในส่วนของวันเกิดน้องลิซ่าล่วงหน้าที่ห้างชื่อว่า Lotte Avenue คูนิงกัน แล้วเหมือนว่ากิจกรรมนี้จะเป็นกิจกรรมที่จัดไว้ล่วงหน้านะจ๊ะ จะเป็นงานจริงๆ เห็นเขาเขียนว่าจะเป็นวันที่ ยี่สิบสี่ วันอาทิตย์นี้เวลา สามโมงถึง หกโมงเย็นของประเทศอินโดนีเซียนะเพื่อนๆ โดยเหมือนว่าธีมในครั้งนี้จะเป็นเสื้อสีเหลืองอย่างที่แอดเห็นในโพสต์นะจ๊ะ ซึ่งถ้าใครเนี่ยอยู่อินโดนีเซียก็ลองไปร่วมงานกันได้มั้ง แอดก็ไม่รู้ว่าเขาเนี่ยจัดงานยังไง หรือว่ามีการซื้อบัตรหรือเปล่า แต่มีการแจ้งว่ามีการจัดงาน Happy Birthday ให้น้องลิซ่าในวันที่ ยี่สิบสี่ นี้อะไรประมาณนั้น น่าจะเป็นวันหยุดของที่นั่นแบบคนน่าจะว่างไปเยอะ จริงๆวันเกิดของน้องลิซ่าวันที่ ยี่สิบเจ็ด นั่นเองนะครับ แต่อาจจะติดวันทำงานของบุคลากรที่นั่นก็ได้แล้วก็เลยจัดก่อนนิดนึงอะไรประมาณนี้ แล้วไหนๆก็มากันแล้วนะจ๊ะ ก็ขอมาพูดถึงเพลงที่น้องไทล่าของเรานั้นชวนน้องลิซ่าของเราไปฟังเป็นคนแรกตอนนี้ก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะเพื่อนๆนะ ก็คือเพลงที่ชื่อว่า Art นะ ก็สามารถเข้าไปฟังกันได้นะจ๊ะ เผื่อว่าจะไปเห็นน้องลิซ่าไปคอมเมนต์หรือเปล่า เพราะก่อนหน้านี้ก็คอมเมนต์คำว่า can't wait เนาะ แต่คิดว่าน้องลิซ่าน่าจะได้ฟังแน่ๆนะจ๊ะ แต่ก็จะออกมา active action ยังไงเดี๋ยวค่อยมาดูกันนะจ๊ะ ก็ถ้าเกิดใครอยากฟังเพลงที่น้องลิซ่าของเรานั้นได้ฟังไปก่อนหน้านี้ก็เข้าไปฟังกันได้แล้วกันเนาะ อ่ะมาประชาสัมพันธ์เล็กๆน้อยๆ แล้วก็ก่อนจะจบคลิปกันไปนะจ๊ะ แอดก็มีวิดีโอสองตัวจากศิลปินทางฝั่งเกาหลีเนี่ยที่ออกมาพูดถึงน้องลิซ่าของเรานะจ๊ะ ไม่ว่าจะเป็นคิมซูฮยอนนักแสดงชื่อดังของเกาหลีที่แบบหล่อมากๆเนี่ยเขาออกมาแบบร้องเพลงท่อนน้องลิซ่าเหมือนจะให้สัมภาษณ์อะไรบางอย่าง แล้วก็ให้นึกถึงแบบเพลงที่ตัวเองชอบหรือเปล่าก็ไม่มั่นใจนะ แล้วก็มีการร้องเพลงท่อนของน้องลิซ่าออกมาจ้า นั่นก็แสดงให้เห็นว่าเอ้ยท่อนน้องลิซ่าเป็นท่อนจำขนาดไหนจนเขาเนี่ยเอามาฮัมได้ทั้งๆที่เขาไม่ได้ฟังเพลงอะไรขนาดนั้นนะ ต้องบอกว่า Impact มากๆ
돼지고기, 소고기.
어, 뭐, 그,
어?
그 억양은 뭐예요? <laughs> 돼지 고 기,
어? 가끔 이런 걸로. 어, 이거 그건 데?
소고기,
이거 돼지고기, 소고기,
고기.
물 만난 물고기.
그 뭐지? 이게 무슨 노랜데?
blackpink.
아.
아! 예.
กับอีกวิดีโอตัวหนึ่งเป็นศิลปินสองคนจากวง Elite นะครับชื่อชื่อว่าวอนฮีกับยูนาเขาออกมาพูดว่าเฮ้ยเพลงที่ฉันฟังตอนต้นปีเนี่ยเป็นประจำเลยนะก็คือเพลง Money ของน้องลิซ่าแล้วสองคนนี้แบบว่าไม่ได้นัดกันมาประมาณนั้นก็แบบแท็กมือกันแบบตกใจว่าเฮ้ยฉันก็ฟังเหมือนกันนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่าไปนะจ๊ะก็ถือว่าเป็นศิลปินที่ชื่นชอบน้องลิซ่ากันมากขึ้นจริงๆในเกาหลีแล้วก็ออกมาพูดถึงกันบ่อยครั้งในช่วงหลังๆนั่นเองนะจ๊ะก็เนี่ยแหละเพลงความหมายดีมีความมงคลนะจ๊ะแต่ชีวิตเปิดต้นปีไปก็รับทรัพย์กันไปเลยสิจ๊ะทั่วหน้าเลยนะ เหมือนน้องลิซ่าลงอาคมไว้เพลงนี้คือเพลงมงคลแบบเรียกเงินเรียกทองมันนงมันนี่อะไรก็ว่าไปทุกคนนะเพราะฉะนั้นอย่าลืมไป stream ด้วยนะจ๊ะตอนนี้ก็ใกล้จะพันล้านกันแล้วนะเหลืออีกประมาณยี่สิบกว่าล้านนะจ๊ะก็อย่าลืมไป stream กันด้วยจะได้ถึงพันล้านเร็วๆนะจ๊ะเพลงโซโล่ของพี่เจนนี่เนี่ยก็ไปก่อนกันแล้วนะเพื่อนๆน้องลิซ่าของเราก็ห้ามยอมแพ้นะจ๊ะก็ถือเป็นเรื่องราวดีๆรับเที่ยงวันนี้แล้วกันนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้แอดขอตัว say bye ไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีจ้า
리사 선배님 Money 들었어.
어, 나도!